สวัสดีค่ะทุกคน Thai Herb at Home on Tour พาเพื่อนๆ มาหาของกินของฝากที่มหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 กันค่ะ จริงๆแล้วเป็นของกินซะส่วนใหญ่นะคะ ก่อนเข้าชมค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปชมคลิปกันแล้วนะคะ Let's go เข้ามาที่ถนนคนเดินเชียงรายที่เป็นในส่วนของงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 กันนะคะเพื่อนๆ มีร้านรวงเยอะแยะไปหมดค่ะ และนี่ก็เป็นร้านแรกที่ซื้อนะคะ ร้านกระยาสารทค่ะ ร้านนี้นะคะ 3 อย่าง 100 บาทนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะก็ได้เป็นกุนเชียงปลานะคะ อีกร้านหนึ่งที่เลือกเป็นของกินของฝากในวันนี้นะคะและก็มาต่อกันที่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆถ้าเดินออกมาก็จะเห็นว่ามีเสียงน้องๆนะคะ ที่มาแข่งขันเต้นกันอยู่คึกคักมากเลยนะคะ แต่อารมณ์ตอนนี้คือหิวค่ะ ต้องหาของทานกันก่อนนะคะ เห็นแสงไฟอยู่ตรงนู้นนะคะ และคนก็เดินกันขวักไขว่อยู่ด้านในค่ะ ลองเดินเข้ามาดูกันค่ะ ในโซนนี้นะคะก็จะมีการจัดแสดงในส่วนของบ้านของชนชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ และนี่ก็คือชนชาติพันธุ์ที่ชื่อว่าไทยยวนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมนะคะ โอ้ ด้านในมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีที่ให้นวดด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินชมกันไปก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตื่นเต้นแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นมีอยู่หลายๆร้านเลยนะคะเพื่อนๆมีทั้งขนมจีน หอยทอด ผัดไทยนะคะ แล้วก็เดินมากันตรงนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาสะดุดตรงร้านนี้นะคะ นั่นก็คือร้านอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะเพื่อนๆคะ สั่งมาทานดีกว่าค่ะ มีอะไรอุ่นๆร้อนๆทานก็จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นนะคะ ดูจากเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ยืนรออยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ มาต่อกันที่ร้านผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ร้านหอยทอดนะคะ ที่สั่งไว้นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินชมรอบๆกันก่อนนะคะ ว่าแถวนี้เขามีร้านอะไรอีกบ้างนะคะ ติดๆกันก็จะเป็นกระเพราหมูสับไข่ดาวนะคะ ที่เป็นแบบกล่องนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นร้านที่ขายจำพวกยำนะคะ ก็จะมีส้มตำยำหลายๆชนิดเลยนะคะ ถัดมาอีกหน่อยค่ะ ก็จะเป็นร้านขายส้มสายน้ำผึ้งนะคะ เห็นไหมคะว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีทางออกด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ออกนะคะ เพราะว่าเราต้องรอทานอาหารก่อนนะคะ ถัดมาเป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะ เพื่อนๆอยากทานอะไรก็สั่งกันได้ร้านนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าวิวทิวทัศน์ที่เรานั่งทานกันเนี่ยมันโรแมนติกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ และบริเวณที่เราจะนั่งทานกันก็คือด้านล่างนี้เลยนะคะ ที่มีฟางอัดแท่งออกแนวคันทรีคันทรีนี่แหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูร้านรอบๆกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นร้านขายพวกของฝากนะคะ เป็นพวกเมล็ดธัญพืชต่างๆค่ะ สอดสายสายตานะคะ อยากขึ้นไปชมมากๆ แต่ว่าตอนนี้หิวค่ะ ก็เมนูก็อาหารก็รออยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานอาหารกันก่อนค่ะเพื่อนๆคะ นี่เลยค่ะ ผัดไทยกุ้งสดนะคะ หน้าตาดีมากนะคะ ทานกันเลยค่ะเพื่อนๆคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ อร่อยมากนะคะ ร้านนี้ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ อุ่นๆนะคะ เป็นแบบแห้งไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีความเจ้มจนเข้มข้นนะคะ ยังอร่อยอยู่ค่ะเพื่อนๆคะ ถัดมาก็จะเป็นหอยทอดนะคะ นี่ก็จะต้องนำไปจิ้มกับซอสนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ โอเคเลยนะคะ สำหรับ 3 เมนูที่ทานในเย็นนี้นะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ หรือว่าเราจะหิว <laughs> โอเคนะคะ ทานกันให้อิ่มอร่อยกันเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะ เรามาเยี่ยมชมบ้านของชาวไทยยวนกันค่ะ เราก็เดินขึ้นบันไดมาเลยนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของโซนหลังบ้านนะคะ ก็เดินขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของระเบียงก่อนเลยค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปชมห้องครัวกันค่ะเพื่อนๆ ห้องครัวก็อยู่ขวามือนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ในห้องครัวต่างๆนะคะ ที่สามารถที่จะทำครัวได้ง่ายๆเลยนะคะ ใกล้ๆกันก็จะเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องรับแขกห้องโถงที่บ้านนะคะ ก็ ด้านหลังห้องโถงก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ด้านล่างได้อย่างสวยงามนะคะ ก็มองลงไปก็จะมีต้นไม้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มาสังเกตตรงนี้ค่ะจะมีคลองที่เป็นรูปทรงกระบอกไม้ไผ่นะคะ น่าจะเป็นบ้านหัวหน้าหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ที่พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมถนนคนเดินของกินของใช้ในงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 นะคะ ทั้งยังได้เที่ยวชมบ้านของชนชาติพันธุ์ไทยยวนกันอีกด้วยค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ ยังไงแล้วค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ